สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวกันทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเมย์มาดูดวงความรักนะคะ เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2563 นะ ไพ่นะคะมี3กองนะคะ วันนี้พิเศษหน่อยนะ เพราะว่า ในส่วนของบทสรุปความรักนะคะ เมย์ตอนที่เมย์สับไพ่นะไพ่ออกมา3ใบพร้อมกันนะ เมย์ก็เลย อ่านทั้งหมดให้เลยนะคะ ก็เป็นโบนัสไปนะค่ะไพ่นะคะใบแรกนะเป็นตัวตนของคุณกันนะคะ ในกองที่2นี้นะคะ3ใบนี้หมายถึงบทสรุปความรักนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะใบที่3หมายถึงตัวตนของคนที่คุณกันคิดถึงนะคะ หรือว่าคู่ของคุณนั่นเองนะ ค่ะเมย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงในส่วนของคนที่มีคนคุยนะคะ แต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันนะคะ ก็ดวงคนโสดนั่นเองนะ ค่ะ ในส่วนของ energy ของเดือนที่ผ่านมานะมิถุนากรกฎานะคะ ก็ ความรักของคุณนะ คุณกันนะคุณเริ่มที่จะมีความหวังในชีวิตนะ แนวโน้มของมุมมองความรักของคุณนะมันดีขึ้นเป็นทางที่ positive มากขึ้น เพราะว่า คุณเหมือนกับว่าไม่ได้ ไปรอคอย นะคะ ความสุขจากคนคุยนะ คือคุณก็ กับเขาก็เหมือนกับว่ายังคุยกันอยู่ยังดูแลกันอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าไป โฟกัสอยู่ที่การจะต้องรีบ commit กันรีบเป็นแฟนกันรีบตกลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณเหมือนจะเข้าใจว่าต่างฝ่ายต่างมีอะไรที่จะต้องทำมันก่อนเนาะนะคะดังนั้นคุณสองคนก็คือคุณก็เข้าใจกันนั่นแหละนะก็เมย์ถึงได้บอกว่า สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะอย่างน้อยในจิตใจของคุณเองคุณมีความสุขแล้วนะ ค่ะทีนี้ มาในเดือนสิงหาคมนี้ก็ มันเป็นแนวโน้มที่มันดีขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยนะคะคุณกันนะคะก็เพราะว่าไพ่ ตัวตนของคุณก่อนแล้วกันนะไพ่ตัวตนของคุณคุณได้ Page of Swords นะคือมันหมายความว่าคุณนั้นอ่ะหลังจากที่ได้ผ่านมรสุมผ่านอุปสรรคต่างๆนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในการที่คุณได้ดูใจกับคนคุยคนนี้ คุณได้กลั่นกรอง ประเมินผลทุกอย่างนะคะด้วยเหตุด้วยผลเนาะก็คือเพจนะคะเพจ ถือดาบเนี่ยมันหมายถึงว่าดาบเมย์ขอเปรียบเทียบดาบเป็นอุปสรรคนะคะใน ความรักแล้วกันเนาะแล้วก็ การที่คุณมองท้องฟ้าอันสดใสเนี่ยมันเปรียบเสมือนคุณได้คิดแบบรอบคอบใช้เหตุผลนะคะในการที่คุณจะฟาดฟันดาบไปในทิศทางไหนความรักคุณมันจะไปในทิศทางไหนคุณได้ใช้ สมองคิดน่ะคุณไม่ได้เป็นคนเอาแต่ใจคุณไม่ได้แบบ ปิดตาแล้วเหวี่ยงดาบมั่วไม่ใช่แบบนั้นคุณมองแบบว่าโหคุณตั้งท่าอย่างดีเลยคือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะถึงจะเป็นไพ่เพจนะคะแต่ก็เป็นมันเหมือนกับว่าคนที่เริ่มที่จะเข้าใจอะไรได้กระจ่างแจ้งอะค่ะมันไม่จำเป็นต้องหมายถึงคนอายุน้อยนะมันหมายถึงการเริ่มต้นที่จะได้ ใช้เหตุผลหรือว่าได้เห็นสิ่งต่างๆในมุมมองที่มันเป็นเหตุเป็นผลจริงๆอะมันเป็นนิมิตหมายที่ดีอะค่ะนะคะในความรักนะ ทีนี้ ที่คุณได้ไพ่ใบนี้มันก็เกี่ยวเนื่องมาจาก คนคุยกับคุณอะเขาได้ไพ่ Wheel of Fortune นะแต่มันเป็น Wheel of Fortune ที่กลับหัวนะไพ่ Wheel of Fortune อะตั้งตรงหมายถึง การเปลี่ยนแปลงที่เหนือความควบคุมของมนุษย์อย่างเราอะค่ะมันเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาลิขิตมาแล้วจักรวาลเขากำหนดมาว่า คนคนนี้ นะดวงของคนคนนี้ณจุดนี้เวลานี้มันจะต้องเปลี่ยนมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะมันอาจจะเป็นเรื่องของกรรมของเขาที่เขากระทำมานะคะที่ผ่านมาหรือเป็นกรรมเก่าก็ได้นะในภพชาติอื่นนะแต่ว่าตอนนี้โชคชะตาของคนคนนี้เขาจะต้องถูกเปลี่ยนแล้วนะซึ่งการที่ว่าไพ่ Wheel of Fortune กลับหัวเนี่ยความหมายมันไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกค่ะมันก็คือหมายถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนคนหนึ่งเนาะแต่ว่า เราต้องดูบริบทของไพ่ทุกอย่างประกอบกันเราถึงจะสามารถที่จะบอกได้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่าลำบากลำบนอะไรอย่างนี้เนาะทีนี้ไพ่บทสรุปมันก็คือบริบทเนาะก็ ต้องยินดีกับคุณนะคะคุณกันแล้วก็คนที่คุณคุยด้วยด้วยเพราะว่า ไพ่ของเขาอ่ะ ไพ่บทสรุปนะคะมันในทิศทางของความรักเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ได้พบกับความสมบูรณ์แบบ perfect นะเป็น the world นะ Wheel of Fortune ขึ้นคู่ขนานกับ The World นะคะแถมยังได้ไพ่ Ace of Wands นะการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแบบมีพลังนะมี passion มีความแบบ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความต้องการที่จะสร้างความรักครั้งนี้จริงๆจังๆอะค่ะแล้วก็แบบอยากจะให้มันเป็นรักที่มัน perfect ที่มันดีมันสมบูรณ์แบบไม่ใช่ว่าจะมารักมาคบกันเล่นๆอะเนาะมีความมุ่งมั่นนะคะ นะแล้วก็ อาจจะหมายถึงแบบการสร้างรากฐานที่มั่นคงด้วยไม่ใช่แบบว่า passion แบบวับแวบๆอะไรแบบนั้นไม่ใช่คือ Ace of Wands เนี่ย ในความเข้าใจของเมย์นะที่เมย์อ่านไพ่มาประสบการณ์เมย์มันเป็นแบบเหมือนกับ ความมุ่งมั่นจริงๆอ่ะเราก็จะต้องทำให้มันดีอะค่ะแล้วก็คิดมาแล้วแบบวางแผนมาแล้วอะไรแบบนี้นะค่ะทีนี้ ไพ่บทสรุปเนี่ยมันมี2เหรียญมาให้ด้วยเนี่ย2เหรียญมันติดมาด้วยเนี่ยเมย์จะบอกเลยว่าเมย์คิดว่ามันคาบเกี่ยวกันนี่แหละคืออะไรล่ะที่เป็นอุปสรรคในชีวิตนะชีวิตรักของคุณนะคะซึ่งมันเป็นในที่นี้เนี่ยสำหรับเดือนคุณกันที่เมย์อ่านจับ energy ได้ในเดือนที่มันผ่านมามันไม่ได้เป็นมาจากฝ่ายของคุณเนาะมันมาจากฝ่ายของคนคุยของคุณที่เขา อาจจะมีเรื่องของการที่จะต้องแบบว่า balance นะสองสิ่งเมย์ไม่ค่อยอยากอ่านไพ่ไปในทิศทางของรักสามเศร้าเนาะเมย์ไม่สนับสนุนเรื่องนั้นนะคะดังนั้นเมย์ขออนุญาตนะคะอ่านใน part ของเรื่องที่ว่า เรื่องอื่นๆในชีวิตของเขาและกันที่เขาจะต้องชั่งน้ำหนักแล้วเขาต้องให้เวลานะคะนั้นเมย์ขอ พูดไปในเรื่องของงานครอบครัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่นะก็คือตอนนี้ คนคุยของคุณเขากำลังพยายามที่จะ balance นะคะภาระหน้าที่ของเขากับความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยให้มันดีนะคุณสองคนจะได้ลงเอยกันจะได้คบกันสักทีหนึ่งนะซึ่งเมย์คิดว่า energy เนี้ยมันหมายถึง <coughs> ขออภัยค่ะมันหมายถึงว่า ไม่เกินสิ้นเดือนสิงหาหรือว่าต้นเดือนต่อไปอ่ะ กันยาเนี่ย คุณสองคนน่าจะได้ลงเอยกันน่าจะเคลียร์ได้น่าจะสามารถ balance ได้นะ เขาน่าที่จะเลือกที่จะให้ความสำคัญกับความรัก มากขึ้นนะคะหรือว่ามากกว่าสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบซึ่ง Wheel of Fortune เนี่ยมันหมายถึงว่าเขาตอนนี้เขาต้องการจะเปลี่ยนแล้วเขาไม่อยากที่จะเป็นคนที่จะแบบว่าไม่มีความรักอ่ะคือการที่เขามีภาระตรงนี้มันทำให้เขาไม่สามารถไปต่อคุณได้แบบได้ลงเอยอ่ะมันจะทำให้เขาต้องพยายามนะคะที่จะทำทุกอย่างให้เขาสามารถรักกับคุณได้ลงเอยได้อ่ะประมาณนี้นะคะก็ดีใจด้วยนะคะคุณกันคุณก็ ความเป็นผู้ใหญ่ของคุณความใจเย็นของคุณความสุขุมรอบคอบของคุณมันทำให้คุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหาไปได้นะแล้วก็เมย์ก็อยากให้คุณให้กำลังใจคนคุยด้วยนะให้เขาสู้ๆให้เขาผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนะจะได้ลงเอยกันสักทีนะคะ ค่ะทีนี้เมย์ขออ่านใน part ของคนที่แต่งงานแล้วนะคะหรือว่าคบกันมานานๆแล้วเนาะ สำหรับชีวิตคู่ของคุณนะคะก็ เดือนต่างๆกันก่อนที่ผ่านมา2เดือนที่ผ่านมานะ ตั้งแต่เมย์เริ่มทำนายดวงให้คุณนะคุณกัน คู่ของคุณมีภาระมีหน้าที่มีอะไรที่จะต้องทำนะ แล้วมันทำให้เขาขาดตกบกพร่องในเรื่องของ การทำหน้าที่สามีภรรยาหรือว่าแฟนที่ดีไปนะจนทำให้คุณก็รู้สึกท้อแท้เหนื่อยบ้างในบางครั้งแต่ตัวคุณเองนั้นมีความ มั่นคงค่ะคุณเป็นคนธาตุดินคุณกันคุณเป็นคนที่ว่าต่อให้คุณจะรู้สึกช้ำใจเสียใจน้อยใจอะไรแค่ไหนหรือว่างานอะไรความรับผิดชอบจะหนักแค่ไหนนะในเรื่องของชีวิตสมรสในเรื่องของชีวิตครอบครัวเนี่ยคุณก็อดทนและคุณก็พยายามที่จะเข้าใจทางฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเสมอมาเลยฝ่ายคนรักอะ ตอนนี้นะคะก็จักรวาลก็เลยเหมือนกับให้รางวัลคุณนะแล้วก็คนรักของคุณนะให้แบบ เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตนะคะในที่นี้ก็หมายถึงตัว สามีภรรยาหรือว่าแฟนของคุณนะเพราะว่า ดวงเขาอ่ะกำลังจะเปลี่ยนแล้วอ่ะเขาถูกกำหนดมาแล้วว่าตอนนี้ อนาคตของเขาอ่ะมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะเพราะว่ามันมาดูบริบทของบทสรุปเนี่ยคือเขาได้เป็น The World แล้วก็เป็น Ace of Wands มันเหมือนการที่แบบว่า ได้เริ่มต้นสิ่งที่มันดีที่มันถูกต้องอะค่ะไพ่ The World มันเป็นไพ่เหมือนกับว่าความสมบูรณ์แบบนะความ perfect อะนะ แล้วก็เมื่อขึ้นคู่กับ Wheel of Fortune เนี่ยมันก็หมายถึงว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นในที่นี้เรากำลังดูเรื่องความรักกันอยู่มันก็หมายถึงว่า ดวงของคุณแฟนของคุณอะเขากำลังจะเปลี่ยนเขากำลังจะสามารถ balance ชีวิตของเขาเนี่ย กับเรื่องที่เขาต้องจับต้องรับผิดชอบนะคะกับชีวิตครอบครัวเนี่ยเขาสามารถที่จะ เลือกแล้วตัดสินใจแล้วแล้วก็มีสวรรค์จักรวาลได้ให้โอกาสเขาได้แก้ปัญหาตรงนั้นได้ให้เขาได้ balance ชีวิตได้ให้เขาได้ให้ความสำคัญกับครอบครัวมาก่อนได้นะก็คือก็ยินดีด้วยนะมันแปลว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันยากเย็นเป็นอุปสรรคเนี่ยมันจะหมดไปจากชีวิตของคู่ของคุณแล้วแล้วก็จะทำให้ชีวิตรักของคุณสองคนเนี่ยมัน สมบูรณ์แบบนะคะเป็นครอบครัวที่ดีขึ้นแล้วก็สิ่งที่แบบภาระต่างๆที่คุณกันจะต้องแบกรับตลอดมาเลยนะคะในส่วนของชีวิตคู่เนี่ยมันก็ เขาก็จะแบบคู่ของคุณเขาก็จะมาทำหน้าที่ของเขาอะค่ะก็คือจะแบ่งเบาภาระคุณคุณก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะคุณกันนะแล้วก็ตัวคุณเนี้ยก็เหมือนเดิมเลยคือคุณเป็นคนที่แบบว่า เข้าใจในสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ใจเย็นแล้วก็ใช้เหตุผลนะคะในการแก้ไข ในการประคับประคองชีวิตคู่นะที่ผ่านมาคุณก็สามารถที่ทำให้อะไรอะไรมันแบบว่า smooth นะคะก็มีความอดทน ให้โอกาสคู่ของคุณเสมอมาอย่างที่เมย์บอกว่าเมื่อปักหลังของกรกฎาคมคุณมีความสุข อยู่ในจิตใจของคุณแล้วแหละแล้วก็คุณก็ สิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามาในชีวิตเนี่ยเห็นไหมมันก็ต่อเนื่องมาเลยว่าเนี่ยคุณก็ได้บทสรุปเป็นเนี่ย Ace of Wands นะคะเป็น The World ซึ่งมันหมายความว่าความรักเนี่ยมันกำลังที่จะ มั่นคงนะคะแล้วก็เป็นทิศทางที่มันดีขึ้นดีขึ้นกว่าเก่ามันอาจจะดีเหมือนกับสมัยที่คุณคบกันใหม่ๆแต่งงานกันใหม่ๆอะไรแบบนี้นะ ค่ะก็ยินดีด้วยนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะก็มีไพ่พิเศษให้นะคะสำหรับไพ่รายเดือนนะเป็นไพ่โป๊กเกอร์2ใบนะคะ คุณกันคะคุณน่าจะมีแผนที่จะเดินทางไกลไปพักผ่อนนะประมาณนี้นะไพ่2ดอกจิกนะคะมันหมายถึงการวางแผนที่จะเดินทางนะแล้วก็ เนี่ย ก้าวข้าวหลามตัดก็หมายถึงการได้พักผ่อนนะ ได้ มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตแบบที่คุณอาจจะเซอร์ไพรส์นะทางด้านสามีภรรยาคุณแฟนคุณคนคุยคุณเขาอาจจะเซอร์ไพรส์อะไรคุณก็ได้อาจจะชวนไปเที่ยวพักผ่อนที่ไกลๆอ่ะยังไงนะดวงของคุณคุณกันคุณจะได้ไป เดินทางอะค่ะในเดือนสิงหานะคุณจะได้เดินทางไปพักผ่อนนะคะอาจจะไปทำงานแต่ว่าพักผ่อนไปด้วยอะไรประมาณนี้แต่คุณจะมีความสุขมากกับทริปนี้นะ ค่ะแล้วก็ คุณจะได้มีโอกาสได้เคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจนะคะอย่างแน่นอนเนี่ยยังไงก็ได้เคลียร์อยู่แล้วแหละกับคนคุยกับคู่เนี่ยหก โพดำนะคะมันหมายถึงการได้มีโอกาสที่จะ เคลียร์ทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะแล้วแบบว่าเมื่อบริบทของไพ่อื่นๆมันเป็นการเคลียร์แล้วก็มันดีอ่ะมันเป็น the world มันเป็น Ace of Wands เนี่ยก็คือยินดีด้วยนะคะก็คือไพ่ก็บอกว่าคุณน่ะ จะได้มีชีวิต รักที่มันแบบดีขึ้นอย่างแน่นอนนะค่ะ เมย์ขอเปิดไพ่คำแนะนำ Angels 1ใบค่ะสำหรับคุณกันนะ ตั้งแต่เมย์อ่านมานะคะ เข้าราศีกันแล้วเนี่ยราศีที่6พอดี ไม่มี ดวงราศีไหนไม่ดีเลยนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมดีใจด้วยนะคะสำหรับทุกท่าน หลังจากที่ได้ผ่านมรสุมชีวิตกันมานะเมย์คิดว่าเรื่องของดวงเมืองดวงโลกมีความสำคัญอย่างมากเลยอะ ปัญหาโรคระบาดโควิดเนี่ยมีความสำคัญมีแบบมีผลกระทบจากชีวิตรักอะนะยังไงก็เรื่องของแบบสำคัญขนาดนั้นมันต้องกระทบอยู่แล้วนะคะกับชีวิตรักนะแบบบางคนก็อาจจะไม่ได้เจอกันนานๆได้เจอกันหรือไม่ได้เจอกันเลยก็มีนะบางคนเพราะว่ามีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบเนาะ นี่คุณกัน คุณได้ soulmate ค่ะก็ มาตอกย้ำนะคะว่าเนี่ย ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้คบกันนะกรณีคนโสดก่อนนะ คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณคุณรอเขาเลยตอนนี้เขากำลังที่จะพยายามที่จะ เขาเรียกอะไรคือปรับเปลี่ยนชีวิตของเขานะคะ ให้มันลงตัวที่จะได้มา ครองคู่ครองรักกับคุณนะแล้วก็มันจะเกิดขึ้นในระยะเวลานี้แหละค่ะเดือนสิงหาคมเดือนกันยายนนี้แหละค่ะนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แต่งงานแล้วอยู่กินกันมานานแล้วเนี่ยก็คือ คู่ของคุณเนี่ยคุณไม่ต้องไปมองหาคนอื่นหรอกเขาคือ soulmate ของคุณอยู่แล้ว คุณไม่ต้องคิดเลย ต่อให้มีอุปสรรคอะไรมากแค่ไหนไม่ต้องคิดที่จะปล่อยมือจากคนคนนี้เลยนะคะเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ เมื่อได้แต่งงานกันแล้วได้คบกันมาแล้วก็กรุณาประคับประคองกันนะคะ แล้วก็อย่างที่คุณทำนะคะคุณกันมันดีแล้วค่ะ คุณเมย์ว่าคุณทำมาดีแล้ว นะคะเมย์ไม่มีอะไรต้องห่วงคุณกันเลยนะ ไม่ว่าจะอ่านไพ่เปิดไพ่คุณกี่ครั้งก็คือคุณเป็นคนที่สุขุมรอบคอบอยู่แล้วค่ะก็วันนี้เมย์ก็ขอจบคำทำนายเท่านี้นะคะ ถ้าคุณกันท่านไหนชอบคำทำนายของเมย์เมย์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เมย์ฝากเพจ Instagram ร้านหินมงคลชโยด้วยนะคะ เป็นร้านหินของเมย์เองนะ ว่างๆก็แวะไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย